อ๋อโอเคครับแป๊บนึงนะ โอเคน่าจะชัดขึ้นนะครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับก็คือถ่ายรูปสินค้า ก่อนที่จะกดจบงานก็คือว่าไปถึงบ้านลูกค้าใช่ไหมถึงปุ๊บเขาจะให้ถ่ายรูปนะครับผมก็เลยมา บอกความรู้สึกของผมนะครับนะเกี่ยวกับการถ่ายรูปเนี่ยมันรู้สึกยังไงอะไรยังไงรู้สึกยังไงดีกว่านะครับผม นะครับเพราะว่า หลังจากที่มันผ่านมาตั้งแต่เขาเริ่มนะครับเขาเริ่มให้เราถ่ายนะ ก็ นั่นเนี่ยรถคนขับเนี่ยถ้า <laughs> รถคนขับมันเมื่อกี้เสียงดังๆนะครับผม วิ่งมีตังค์ <laughs> โอเคนอกเรื่องแล้วครับก็คือว่า ความรู้สึกของผมว่ามันมีประโยชน์ไหมหรือว่ายังไงใช่ไหมสำหรับผมนะตอนเช้าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าแสงก็มีไฟก็มีถ่ายรูปก็ชัดอะไรใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ต้อง แคร์เรื่องแสงนะครับแล้วก็แค่มีกล่องก็พอแล้วก็มีเสื้อ LINE MAN อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยผมวิตกตอนกลางคืน หนึ่งคือ บ้านลูกค้าบางบ้านนะครับมันมีแสงนั่นแหละแต่ว่าแสงมันไม่พอที่จะถ่ายรูปและเห็นมือเห็นกล่องอะไรเงี้ยเพราะว่า ในตัวของแอปที่ก่อนที่จะถ่ายใช่ไหมมันไม่มีให้เปิดแฟลชนะครับไม่มีนะ คือถ่ายโล่งๆเลยนะครับนะกล้องของผมมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะถ้าไม่มีไฟอ่ะคือ มันอาจจะเป็นไฟนีออนแบบ ไฟถนนเนี่ยใช่ไหมปุ๊บแต่ว่าไปถ่ายจริงๆอ่ะมันก็มืดอยู่ดีนะครับมองไม่เห็นอยู่ดีอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าระบบมันตรวจสอบยังไงว่า ไอ้นี่ผ่านไหมไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้ตรวจสอบอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเพิ่งโดนนะครับโดนว่า คุณไม่ผ่านนะครับเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็จะ กดรายละเอียดมาว่าให้ถ่ายยังไงอะไรไงครับแต่ว่าน่าจะเห็นใจคนที่วิ่งตอนกลางคืนนะไอ้นี่ผมพูดจากประสบการณ์ที่วิ่งตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันไฟมันบางทีมันไม่มีครับมันไม่มีคือมันไม่มีครับนะถ้าปรับเปลี่ยนแอปจริงๆก็ให้มีแฟลชหน่อยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามีแฟลชแล้วถ่ายเห็นบ้านลูกค้าแล้วแสงแวบๆมันก็ไม่เหมาะสมอีกเนาะแต่ว่า เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างวันนี้นะครับที่ผมวิ่งตอนดึกนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็วิ่งตอนดึกแหละ <laughs> นะครับผมก็เลยมาพูดตอนดึกที่ไม่พูดตอนเช้าเพราะว่า มันไม่มีเหตุผลที่จะพูดเพราะว่าแสงมันก็มีอะไรใช่ไหมที่อธิบายไปแล้วเริ่มต้นนะครับนะก็แค่พูดตอนดึกนี่แหละแล้วก็กลัวระบบมันจับยังไงไม่รู้อ่ะ ส่งให้ลูกค้าแต่ระบบมันรู้เหรอว่าเราไม่ได้ถ่ายสินค้าเงี้ย แล้วก็ที่ประสบมาลูกค้าก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับที่ว่าจะส่งก่อนจะส่งอ่ะ ก่อนจบงานอ่ะลูกค้าก็ไม่ได้แคร์มันอาจจะเป็นนโยบายที่ทำให้เหมือนกับว่าทางแอปเขา เขาเรียกว่าอะไรอะใส่ใจลูกค้ามากขึ้นในการถ่ายดูถึงแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทำให้การบริการเนาะให้ลูกค้าสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยไอ้นั่นก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าในส่วนตัวของคนขับที่ เจอระบบนี้ถ่ายก่อนอะไรเงี้ยก็เลยจะออกมาแชร์กันนะครับโอเคพูดมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราเริ่มวิ่งกันดีกว่าที่จริงผมวิ่งหลัง6 โมงเนี่ยผมก็วิ่งมา 2-3 ตัวแล้ว นะครับผมงานตัวนี้ผมก็ได้งานผักในตลาดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวให้ดูเลยก่อนออกเดินทางอ่ะเนี่ยครับผมนี่คือผมใช้แฟลชนะนี่ผมใช้แฟลชนะครับนี่ก็จะเห็นต้นไม้หน่อยนึงแต่ยิ่งไกลๆก็จะไม่เห็นละจะเห็นนิ้วของผมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูนี่คือบรรยากาศบ้านนะเนี้ย แล้วถ้าผมปิดแฟลชอ่ะ เห็นไหมคือมันมืดเลยบางทีมันถ่ายอะต้นไม้เงี้ย มืดอย่างเงี้ยต้นไม้เงี้ยถ่ายไม่เห็นอะแต่บ้านลูกค้าบางบ้านมันไม่มีไฟจริงๆนะไฟหน้าบ้านเขาไม่ได้เปิดนะโอเคออกเดินทาง อ้าวร้าน อ่ะคนขายไปไหนแล้วทีนี้ 7774นะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับก็นี่บรรยากาศกำลังจะมืดๆแล้วนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ2 ทุ่ม ทุ่มหนึ่งนะครับประมาณทุ่ม2 ทุ่มนะก็ตลาดเริ่มปิดแล้วนะครับผม เนี่ย แค่นี้ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะ ขอมาขยายนิดนึงนะครับหนึ่งก็บางคนอาจจะคิดว่าพี่ก็ยื่นสินค้าถ่ายก็ได้นี่ไฟหน้ารถใช่ไหม ยื่นมันก็หมดเรื่องใช่ไหมมันไม่หมดสิครับเพราะว่าสิ่งที่เขาให้ถ่ายมีอยู่3อย่างก็คือเสื้อนะครับให้เห็นเสื้อให้เห็น สินค้าแล้วก็กระเป๋านะครับถ้าถ่ายหน้ารถเราก็ถ่ายกระเป๋าไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่ผมโดนเตือนนะครับก็เพราะว่า ไม่เห็นกระเป๋านะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูที่ผมโดนเตือนเพราะว่ามันไม่เห็นกระเป๋าเพราะตอนกลางคืนเนี่ย ถ้ามันไม่มีไฟจริงๆแล้วอยากถ่ายเราก็ต้องเปิดไฟหน้ารถใช่ไหมสุดท้ายกระเป๋าหลังเราก็ ไม่ได้ถ่ายอยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวแอปตัวนี้ครับผมมันไม่ใช่ว่าเอาไฟล์ที่เราถ่ายด้วยแฟลช แล้วก็ยัดเข้าไปได้อะไรมันทำไม่ได้นะครับนะมันให้ถ่ายได้ตอนที่ ตัวแอปมันเท่านั้นต้องใช้ตัวแอปมันถ่ายอย่างเดียวครับน่าจะเป็นการป้องกันเอา รูปเก่านะครับรูปเก่าที่นานมาแล้วส่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยครับน่าจะประมาณนั้นกันไว้ประมาณนั้นแหละนะ ก็นั่นแหละมันก็ช่วยได้นะช่วยระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็จะลำบากเราเพราะว่าเรา ถ้าสำหรับคนไม่แคร์ก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้ครับนะคือเพราะว่าถ้าถ่ายอย่างเงี้ยไม่มีกล่องก็ไม่เป็นไรครับอันนี้จริงๆนะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเมื่อเราติดโปรติดโปรพัทหรือติดไอ้พวก Star อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะไม่ได้สิทธิ์พวกนี้นะครับเพราะว่าเราอุปกรณ์ไม่ครบนะเราก็จะแค่ได้แค่ smart นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละได้แค่ smart อะไรอย่างเงี้ยครับพวก ประกัน อุบัติเหตุฟรีประกันรถยนต์อะไรเงี้ยประกันมอเตอร์ไซค์เงี้ยมันเราก็จะไม่ได้นะครับมันเพราะมันไม่เข้าข่ายเพราะเราไม่มีกล่องอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากได้3ก็ ถ่ายยังไงก็ได้ให้โปรแกรมมันจับได้ว่าเรามีกระเป๋าอะเอาง่าย <laughs> โอเคก็นะผมน่าจะอธิบายหมดประมาณนี้แล้วเนี่ยถ้าไฟขนาดเท่านี้ ก็ยังพอถ่ายให้เห็นใช่ไหม เห็นนะ นี่ลูกค้าเขาเปิดไฟหน้าบ้านนะเนี่ยอย่างเงี้ย ได้อยู่แต่ว่าถ้าจะให้เห็นกระเป๋าเงี้ย นี่ตามมาตรฐานเขาต้องถ่ายอย่างนี้ให้เห็นโลโก้ด้วย นะครับผมขอบคุณมากครับ